หนูชื่อเด็กหญิงนิชาพุทธกิจ
อยู่กับใคร
อยู่กับแม่ ย่า
ช่วยอะไรคุณแม่บ้าง
ช่วยอะไรมั่ง
ทำงานบ้าน ฝาดบ้าน
จ้ะ
ล้างจานถูบ้าน
จ้ะ
ดูย่า
ย่า จ้ะพอย่าก็มองไม่เห็นแล้ว
อ๋อน้องก็เลยต้องเป็นคนดูแลย่า
จ้ะ จ้ะ
ลำบากไหมคะทุกวันนี้
ลำบากค่ะ
ตอนนี้ก็ลำบากอะพี่ต้องเลี้ยงย่าเลี้ยงลูกอะ พ่อเขาตายไปแล้ว2 ปีแล้ว
อืม
ก็ไม่มีใครมาดูแลเลย ก็อยู่กันทั้ง3 คนและย่าเขาก็มองไม่เห็น แต่ถ้าหนูไปทำงานนะนานๆจะมีทีก็ต้องไปใช่ป่ะล่ะพี่เด็กเลิกมาก็มาดูแลย่าบางครั้งก็ครูเขาให้กับข้าวมาด้วยอะไรด้วยมาให้ย่ากินก่อนพ่อหนูต้องเลิกมาเย็น5 โมงจะถึงบ้านแต่ตอนนี้ไม่มีงาน
ตอนนี้
ก็หาปลาตกปลามากินกันไม่ต้องซื้อกับข้าวตอนเรามีงานก็ซื้อข้าวไว้ก่อน
เคยมีช่วงที่แบบว่าหาปลาไม่ได้แล้วก็หมดหน้าเกี่ยวข้าวอะไรอย่างงี้ไหมคะต้องทำยังไง
ก็นี่มันช่วงนี้แหละพี่ เพราะว่าตอน
อืม
ทำงานก็พอเก็บพันครึ่งพันอะไรไว้ให้เด็กไปโรงเรียนใช่ไหมแล้วก็เงินคนแก่มั่ง เขาก็เคยพูดว่าแม่ทำไมเรา บ้านเราก็รั่วฝนตกเขาว่าอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราไม่มีเหมือนคนอื่นเขาแล้วก็เลยสอนลูกบอกลูก หนูต้องตั้งใจเรียนอย่างเดียวสักวันเราต้องมี
ปัจจุบันสอบได้ที่เท่าไหร่คะลูก
ที่หนึ่ง
โอ
สอบได้ที่หนึ่ง
้เรียนเก่งด้วย
ได้ที่หนึ่งขอบคุณค่ะที่ได้โอกาสที่ได้ทุนการศึกษาให้ลูกไปโรงเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ